ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรทุกท่านครับ หลังจากที่มักน้ำมัก EM ครับสูตรป้องกันและกำจัดเชื้อรานะครับเนาะครบ15มื้อแล้วครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิทดลองพ่น ในสวนทุเรียนครับ ครับ เทออกมาแล้วครับมัก ออกสีแดงๆหน่อยจังหน่อย ใส่ถัง16ลิตรครับ นี่ก็บ่ถึงลิตรหรอกครับ เราทดลงมา แต่ทาง20ลิตรเราจะใส่ลิตรหนึ่งครับ ตอนนี้ก็สิประมาณ700ครับ บ่ฮอดลิตร เติมน้ำครับ ใส่น้ำไปแล้ว เดี๋ยวจะลองพ่น ทุเรียนมั้งครับ ครับ ทดลองพ่นเบิ่ง เน้นลงดินนะครับหลายๆกำจัดฆ่าเชื้อราซึ่งเป็นเชื้อรานะครับ ใส่ลำต้นนี่ เรียนหน่อยครับตอนนี้กำลังลงเลย 4-5 เดือนนี่แหละ เน้นลงดินนะครับ มาต้นตัวใบเหลืองๆนะครับมีซอยใดบ่ โคนต้นมันจะดำๆนะครับ เน้นลำต้นนะครับ ลงดินหลายๆ แล้วใบที่มันด่างมันก็จะร่วงนะครับ ร่วงให้มันสางใบใหม่ ตามเบิ่งใบใหม่มันครับ ใบใหม่นี่จะหายบ่นะ เบิ่งน้ำต้นใหม่ครับทดลองน้ำต้นใหม่มันจะ บ่ตัวคน สีถืองามมันก็เขียวแล้วครับ สีบ่ถือมันก็ด่าง เหลืองคือเรานะครับ ลำต้นครับลงดินครับหลายๆ สีเบิดสุต้นเลยบัด ต้นนี้จักสิรอดหรือบ่เนี่ย โคนมันดำ เป็นเชื้อราดำแบบคักเลยล่ะ บ่ไปบ่มาเลย ต้นต่อไป ลำต้นคือเราครับ โคนมันสิดำ เฮ็ดให้ เชื้อราลงฮากลงดินไป ลองมึงนะครับเนาะ3 สัปดาห์ครับ ผลอยู่อาทิตย์ละเทื่อ ลองมือก่อน3 สัปดาห์ ผ่านบ่ สังเกตมึงโคนมัน ดำดีฮะ ดำอย่างเสือล่าแล้วนี่ เดี๋ยวให้หากบ่เดินครับ ตอนนี้ก็ว่าสิขุดถิ่มนะครับแต่น้อยๆมันบ่ใหญ่ ไปไปมามันใหญ่เอง <laughs> เลยได้จงไว้ ลองใส่แบบชีวภาพบำบัดครับ แต่เคมีแพงแฮงครับเคมี ต้นน้อย ต้นนี้ก็ปลูกซ้อม 4-5 เดือนเพื่อนครับ กำลังเริ่มแตกยอด โคนดำทั้งเปลือกแตก อาบเลย นี่ใส่โคนใส่หากนะครับ นะครับก็เป็นแนวทางนะครับเนาะ มาติดตามมึงเด้อพี่น้องมันจะหายบ่ แต่งามมันก็งามน้ำกันเบิดนี่ล่ะ ทดลองหลายๆต้นมึง ก็ถือสูตรมันก็เขียวงามนะครับ บ่ถือสูตรนี่ก็เหลือง ต้นไม้มันจะบ่ตัวคนนะครับเนาะ แต่ได้ผลก็คือ ได้นะครับบ่ได้ก็คือบ่ได้ ทดลองให้เบิ่งนะครับ ติดตามด้วยพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ ตอนนี้ก่อนครับพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ